สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ จะเป็นชุดมาตรฐาน อาจารย์จะคัดเลือกเฉพาะสูตรที่ค่อนข้างเดินดีนะคะ มาวางให้ท่านผู้ชมได้เดินดูต่อนะคะ ว่ามันจะเดินต่อไปไหมสำหรับงวดที่เราจะใช้วันที่ 1 กันยานี้นะ มาเริ่มดูนะคะ อาจารย์เอาเล่ม 3 มาก่อนเลยเนาะสูตรนี้ จะ หลุดนะคะ ติดต่อกัน 3 งวดเลยช่วงต้นงวด ต้นงวดที่อาจารย์ทำนะคะ 92 เนี่ยเข้ามาดีนะ ประมาณ 3 6 7 งวดนะคะ 7 งวดแล้วหลุด 3 งวดติดกันเลย แล้วตั้งแต่หลุดนะก็กลับมาเดินนะ ตั้งแต่งวดที่ 1 ยาวมาถึงตรงนี้นะ ถ้าที่อาจารย์ทำก็ 25 งวด แต่ที่เข้าคือ 15 งวดรวดนะคะแบบไม่หลุดเลยนะ ตั้งแต่ 92 ยาวมา 15 แล้วนะ 15 งวดเนาะ แล้วก็มาต่ออีกนะหน้าใหม่ เป็น 16 งวดนะคะ ตามนี้เลยเนาะสูตรค่อนข้างยาวนะคะ 16 งวด 92 นะ 8055 นี่เข้ามาทุกงวดเลยเนาะ จนกระทั่ง ถ้าเป็นที่เข้านะ 30 งวดรวดเลยนะคะ แต่ที่ทำทั้งหมดก็ 39 งวด หลุดไป 3 งวดเนาะ30 งวดก็เดินดีนะคะ 924 680 จะเป็น สูตรที่ 7 เลยนะคะ สูตรที่ 7 นี่ 924680 ถ้าระยะ 30 งวดรวดนี่ก็ถือว่ายาวนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ตามได้นะคะ ตามได้นะคะสูตรนี้ ต่อมา จะเป็น เดี๋ยวอาจารย์เช็คเล่ม 4 แล้วกันเนาะ เล่ม 4 อาจารย์คัดมาสูตรนี้ก็เป็นสูตรแบบเดิน คล้ายๆการห่างเป็นแบบ 3-3 นะคะ เนี่ยตั้งแต่ 70 มาเลยนะ งวดนี้ก็เข้านะคะ ถึง 67 นี่ 67 ระยะก็ 21 งวดแล้วนะคะ 67 ยังเดินอยู่นะ ต่อไปก็ 625814 อันนี้จะเป็น สูตรที่ 2 นะ สูตรที่ 2 ที่อาจารย์จะวางให้ แต่ว่าในที่อาจารย์เขียนนี่ก็คือ 625814 ตรงนี้นะคะ นี่โอเคเลยเนาะ ใช้ได้นะคะ อันนี้คือไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดเลย อันนี้ถ้าเทียบกัน อันนี้ยาวกว่านะ ถ้าไม่หลุดอ่ะ อันนี้ก็ 30 งวด 30 งวด อันนี้นะ 30 งวดเลย อันนี้แค่21 งวดเอง 21 งวด ต่อมาเปลี่ยนเล่มมั่งเนาะมันมี เป็นหลายเล่มเนาะคัดมาอย่างละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น1 2 3เล่ม8 1 2 3 4 5 7อันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันระยะกำลังเดินนะคะตั้งแต่80มา13งวดรวดเลยเนาะ67ล็อกเดียวกันนะ1 2 3 4 5 7 1 2 3 4 5 7อันนี้ก็ดีนะไม่หลุด เล่ม8นี่คัดมาถึง2สูตรเลย พอๆกันนะระยะการเดินนะ ตามนี้เลยเนาะ4 7ปักหน่วยนะคะจนถึง6 7นี่ยังเดินอยู่นะ6 7 1 1 6 2 1 6 3 0 0 9 9 9นี่นะคะเป็นตัวอย่างนะ5 8 1 2 4 6 5 8 1 2 4 6อยู่นี่เลยเนาะอันนี้ก็ดีนะคะ เอามาลุ้นกันเนาะมันจะเข้าต่อไหมนะ ต่อมา เช็คที่เล่ม14นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เลยระยะทั้งหมดก็22งวด22งวดรวดเลยนะคะ1570ไล่มาจนถึง67นะนะคะ อาจารย์ก็วางให้ประมาณตั้งแต่99เลยถ้าเป็นสูตรนี้นะ นะคะ67 11 62นะคะ71 65 99 09 30นี่อ่ะ ตามนี้เลยเนาะ ก็เอามา012584 012584อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตร เหลืออีก2สูตรนะคะอันนี้อยู่ที่เล่ม9เล่ม9สูตรกำลังเดินนะ804572ค่ะท่านผู้ชม แบบมาตรฐานนะ6หลัก80ยาวมาจะถึง67นะ804572สูตรที่1นี่เลย804572และอีกสูตรหนึ่ง ก็โอเคอยู่นะสูตรนี้ ตั้งแต่58เลยนะ58 47นี่เข้าดี เนี่ย เข้าตัวสุดท้าย2งวดติดเลยนะ11แล้วก็67นะ ต่อมางวดนี้ก็892341 892341 892341ทั้งหมด7สูตรนะที่อาจารย์ลองคัดทำมาให้เราก็มาเช็คนะคะเลข1 1 2 3 4 5เลข1มี5สูตร เลข2 1 2 3 4 5 6 7สูตรนะเลข2 7สูตรเต็มพิกัดเลยนะ เลข3 1 2 เลข3มี2สูตรถือว่าน้อยนะ2สูตรเราทำตั้ง7มีแค่2เองนะคะต่อไปเลข4 1 2 3 4 5 6 7อ้าวเลข4ก็มี7ตัวนะได้2ล็อกนี้แหละนะคะ2กับ4นะต่อไปเลข5 1 2 3 4 5เลข5มี5เอาไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเลข6อยู่ไหนเลข6 1 2 3เลข6มี3เอาออกไปเลยเนาะเลข6เลข7 1 2 7มี2นะคะน้อยเนาะเท่าเลข3เลยเลข8 1 2 3 4 5 6เลข8มี6สูตรเอาสำรองจาก7เลยเอาวงกลมไว้ก่อน แล้วก็เลข9 1 2เลข9มี2เอาออกไปเลยเลข0 1 2 3เลข0มี3นะออกไปเลยเนาะ เท่ากับเลข6นะ ตอนนี้เราก็จะคัดตัวมากๆก็คือเยอะสุดก็2กับ4 2ตัวนี้นะคะ2กับ4แล้วสำรองตัวนี้เลยเนาะเลข8มี6สูตร6สูตรเลข8ก็จะเด่นที่2กับ2กับ4นะ2กับ4 2ตัวนี้เด่น แล้วก็ สำรองที่เลข8นะคะสำรองเลข8ส่วนในครบล่างเราจะไม่มีเลข2กับเลข8นะเลขครบล่างเลขแต่เลข4นี่มีนะคะก็อาจารย์ก็จะชอบไปในเลข4นะ กรณีถ้า4ไม่มานะคะจะมี แนวทาง ตัวนี้เลข5มันก็มีประมาณ5สูตรมันก็มากลางๆเนาะอาจารย์ก็อยากจะให้กันเลข5ไว้ตัวหนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดอันนี้มันเป็นคู่นะถ้ามันมาแนวทางของคี่นะคะท่านผู้ชมเลขคี่อาจารย์ให้เป็นเลข5นะคะ ตัวเดียวไปเลยเนาะเลข5อันนี้คือกันไว้นะ ถ้าใครชอบนะเลข5ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขคู่หมดเลยค่ะถ้าแนวทางถ้าหน่วยนะถ้ามันมาคี่จะเป็นที่เลข5นะคะตัวเดียวเลข5ในครบก็มี5เหมือนกันนะในครบมี5แต่8กับ2เนี่ยไม่มีนะคะ2ตัวนี้จะไม่มีในครบนะแต่เลข4มีนะเลข5มีนะคะ อาจารย์ก็จะ ให้เป็นแนวทางไว้ให้นะประมาณนี้เนาะ จะเป็น หลักหน่วยนะคะเป็นชุดมาตรฐาน เป็นสูตร ที่อาจารย์คัดเลือกมาให้นะจากทั้งหมดโอ้โหหลากหลายเล่มเลยเนาะ ก็เอาเฉพาะสูตรที่มันกำลังเดินสูตรไหนหลุดก็พักไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมถ้ามันหลุดแล้วมันก็อาจจะกลับมาเข้านะให้เราได้ใช้งานอีกนะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐานนะคะเด่นที่4นะถ้าจะกันก็ที่เลข5นี่ค่ะ4กับ5ให้2ตัวนี้นะ หลัก10ก็วางไปให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมีสูตรแปลกๆใหม่ๆที่เป็นคู่ตรงนะแบบ4ชุดตรงอะไรแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์วางให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ